ครอบครัวของพระเยซูเจ้า เป็นครอบครัวเล็กๆมีพ่อแม่และลูก เป็นที่ทราบกันอยู่ว่า นักบุญยอแซฟก็อายุ ไม่ยืนเท่าไหร่ นั้นเวลาที่พระเยซูเจ้าออกเทศนา เราก็เข้าใจว่านักบุญยอแซฟสิ้นชีวิตไปแล้ว ก็เหลือแต่แม่พระอยู่ที่บ้าน แต่พระเยซูเจ้าออกเทศนา แม่พระก็เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ติดตามมาเยี่ยมพระเยซูเจ้าเป็นบางครั้งบางคราว เช่นเดียวกันพระเยซูเจ้าก็ มีโอกาสที่จะเดินทางไปเยี่ยมบ้านที่กาลิลีที่นาซาเรตบ้าง ไปเยี่ยมแม่เยี่ยมญาติจะเป็นอย่างนั้น แต่สิ่งที่เราได้รับฟังในวันนี้จากพระวรสารนักบุญยอห์น จะเป็นนาทีสุดท้ายแล้ว ที่ลูกคนเดียว กำลังจะสิ้นใจ นะ และสิ่งที่ เราได้รับฟังก็คือ พระเยซูคริสต์เจ้า ได้ตรัส ได้บอกกับยอห์น ว่า นี่คือแม่ของท่าน แล้วก็บอกกับแม่พระว่า นี่คือลูกของแม่ หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่า คนสุดท้ายแล้วที่จะช่วยดูแลแม่พระ ไม่มีใครอื่น นอกจากคนที่ไว้ใจที่สุด นั้นพระเยซูเจ้าก็ไว้ใจนักบุญยอห์น ก็มอบ แม่พระ ไว้ในความดูแลของนักบุญยอห์น ไม่มีใครอีกแล้วในครอบครัวที่เหลือ อาจจะมีผู้ที่แปลความพระคัมภีร์ บอกว่าครอบครัวนี้ยังมีลูกอีกหลายคน ถ้ามีลูกหลายคน แล้วพระเยซูเจ้าก็ไม่ต้องห่วงว่าแม่พระจะอยู่กับใคร แต่เราคาทอลิกเราเชื่อว่า ครอบครัวนี้มีสามเท่านั้น นักบุญยอแซฟแม่พระและพระเยซูเจ้า ดังนั้นเพื่อให้ชีวิต ที่เหลืออยู่ของแม่พระจะได้มีผู้ปกป้องคุ้มครองดูแล ก็มอบให้กับ นักบุญยอห์นดูแล นั่นเป็นประเด็นหนึ่ง แต่ประเด็นที่สำคัญกว่าอีกก็คือว่า หลังจากที่พวกเขา ได้สิ้นพระเยซูไปแล้ว บรรดาศิษย์ทำอะไร บรรดาศิษย์ไปชุมนุมกันสวดภาวนาอย่างที่หนังสือกิจการอัครสาวกในบทที่1นักบุญลูกาได้เล่าไว้ ไปรวมกันสวดภาวนาที่ห้องชั้นบน พร้อมกับผู้หญิงและพระนางมารีพระมารดาของพระเยซูเจ้า และบรรดาญาติพี่น้องของพระองค์ สวดไปอย่างนั้น สวดไปจนถึงวันเปนเตคอสเต แล้ววันเปนเตคอสเตเกิดอะไรขึ้น เกิดอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ และพระจิตเสด็จลงมา ทำให้สั่นสะเทือนทั้งกรุงเยรูซาเล็ม ชาวยิวที่ไปแสวงบุญที่กรุงเยรูซาเล็มในโอกาสสำคัญนั้นทุกคนก็รู้ ว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน มันมีเสียงลมพายุมันมีเสียงลมแรงกล้าแล้วก็รู้ว่าเกิดที่บ้านนี้ แล้วหลายคนจึงมา วันนั้นเป็นวันเกิดของพระศาสนจักร แล้วมีแม่พระเป็นแกนนำอยู่ที่นั่น นี่สำคัญ เป็นเหตุที่ว่าวันนี้เราทำไมเราทำฉลองแม่พระมารดาแห่งพระศาสนจักร เพราะแม่พระอยู่ตรงนั้นช่วงของการเกิดพระศาสนจักร มีแม่พระ มีบรรดาพระสาวก แล้วก็เกิดมีสัปบุรุษสัปบุรุษเกิดจากไหนเกิดจากการที่นักบุญเปโตรไม่กลัวแล้วเปิดห้องแล้วก็ออกเทศ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า 3,000 คนบ้าง 5,000 คนบ้าง กลับใจมาเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า เวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าเกิด แม่พระผู้เดียวที่เป็นผู้เลี้ยงเป็นผู้สนับสนุน ให้การดูแลเอาใจใส่ พระเยซูเจ้าประทับใจอย่างไรก็อย่างนั้น จึงมอบให้แม่พระเป็นผู้ดูแลพระศาสนาจักรที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะยากเหมือนกัน การเริ่มต้นพระศาสนาจักรซึ่งไม่มีพระเยซูเจ้าอยู่แล้วเนี่ยจะเอาใครเป็นหลัก ก็มีแม่พระนี่แหละที่จะเป็นหลัก ทำให้สานุศิษย์นั้นเกิด เป็นหนึ่งเดียวกันเกิดมีความเชื่อมีความศรัทธามีความกล้า แม้ว่าจะซ้อมมา3 ปีแล้วว่าเอาออกไปเทศนาสิ เราออกไปประกาศสิ แต่ก็ปรากฏว่า บรรดาศิษย์ก็ยังไม่เก่ง ต้องคอยพระจิตเจ้าแล้วก็มีแม่พระเป็นหลัก สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือว่าการที่มีแม่พระเป็นแกนหลักของบรรดาสัปบุรุษของบรรดาพระสาวกก็คือการสวดภาวนา นี่เป็นจุดเริ่มต้น ของชีวิตพระศาสนาจักรและนี่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตคริสตชนทุกคน ใครที่ยังไม่ได้เป็นคริสตชนสวดไม่เป็น ใครที่ยังไม่ได้เป็นคริสตชนยังไม่รู้จักแม่พระ และโดยเฉพาะยิ่งใครที่เป็นคริสเตียนหรือเป็นคาทอลิก นี่ก็คือเอกลักษณ์อันหนึ่ง อาจจะบอกว่าใครเป็นคริสตชน แล้วแยกแยะนิกาย ไม่รู้กี่ร้อยนิกายในโลกนี้แยกแยะไม่ออก ถ้าถามว่า เขามีความศรัทธาเชื่อถือในแม่พระด้วยหรือเปล่า นี่เป็นประเด็นที่จะแยกแยะว่าคริสตชนพวกนี้เป็นคาทอลิก เพราะนิกายอื่น ไม่นับถือเหมือนกับเรา ถ้าถามว่าคริสตชนนิกายนั้น มีบาทหลวงที่ประพฤติพรหมจรรย์หรือไม่ นี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะแยกแยะว่านั่นเป็นคาทอลิก เพราะมีหลายร้อยหลายพันนิกายในโลกนี้ มีผู้นำมีผู้ประกอบพิธีกรรมเหมือนกัน แต่คนที่เป็นบาทหลวงแล้วไม่มีครอบครัวประพฤติพรหมจรรย์มีเฉพาะคาทอลิกเท่านั้น นี่จึงเป็นสองเหตุผลทำให้เราแยกแยะว่าอะไรคืออะไร นี่ความเป็นคาทอลิกความเป็นคริสเตียนของเราอยู่ตรงนี้ เพราะแม่พระเป็นผู้ที่พาเราสวด แม่พระอยู่กับเราเวลาสวดแล้วแม่พระอยู่กับเราเวลาที่เราลำบาก นั้นจุดเริ่มต้นของเราพี่น้อง อยากจะถามพี่น้องตั้งแต่เช้านะ ว่าตอนเช้าเนี่ยพี่น้องเริ่มสวดหรือเปล่า ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วไม่ทันคิด ตื่นมาแล้วก็วิ่งเลย ทำภารกิจหุงหาอาหารรีบทำมาหากิน ชีวิตจะไม่มีจุดหมายและชีวิตจะไม่ดีขึ้น แต่ถ้าหยุดสักนิดหนึ่งแล้วสวดภาวนา วันของพระเจ้าวันนี้ทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้น ขอพระเจ้าแล้วก็ทำชีวิตเราให้ดีขึ้นจริงๆชีวิตเราจะดี สวดสั้นๆแค่นี้ ขอพระเจ้าอวยพรให้ชีวิตของเราวันนี้ดีขึ้นวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน เมื่อดีแล้วสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะไม่ทำ และถ้าจะไม่รู้จะสวดบทอะไร บทที่พี่น้องคริสตชนทั่วโลกคาทอลิกทั่วโลกสวดในเดือนแม่พระเดือนตุลาเนี่ย สวดภาวนาสายประคำ ไม่สิ้นเสียงทั่วโลก ในเดือนตุลาคมนี้คริสตชนจะสวดกันทั้งวันทั้งคืนหมุนกันไป24ชั่วโมง ในเย็นที่ไหนก็สวดเย็นที่ไหนก็สวดสวดกันอย่างนี้ สวดสายประคำ ไม่สิ้นเสียงทั่วโลก และบทที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือบทวันทามาริยาสั้นๆง่ายๆในครึ่งบทแรก เราใช้คำจากพระคัมภีร์เราใช้คำจากเทวดา ขอวันทาท่านผู้เปรียบด้วยหันสถาน นี่ไม่ใช่คำของมนุษย์นี่เป็นคำจากพระคัมภีร์ซึ่งเป็นคำของเทวดา ผู้เปรียบด้วยหันสถาน พระเจ้าสถิตอยู่กับท่านผู้มีบุญกว่าหญิงใดๆ เป็นคำที่ไม่ใช่มนุษย์เป็นคนกล่าว แต่เป็นคำของเทวดา และที่เหลือในตอนท้ายเราภาวนาอะไร สันตามารีมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อเราผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย เนี่ยบัดนี้และเมื่อจะตาย ทุกวันทุกวันเป็นอย่างนี้เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่บางทีมันตายฉับพลัน ไม่ทันคิดไม่ทันระวังอุบัติเหตุมันก็ตายฉับพลัน แต่บางทีก็ค่อยๆตายตายโดยอายุตายเพราะเป็นโรคเป็นภัยแต่ว่าค่อยๆตายมีเวลานะบัดนี้และเมื่อจะตายอย่างนั้นนะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวให้ดี แต่มา2 วันนี้เราก็เรียกผู้นำของคริสตชนไปชุมนุมกันที่โรงแรมสบายเสร็จเมื่อวันบ่าย เพื่อจะเตรียมประชุมรับมือกับภัยพิบัติ ภัยพิบัติซึ่งมีอยู่14 ประการ ที่เรารู้จักกันดีก็คือไฟไหม้ที่เรารู้จักกันดีก็คือแผ่นดินไหวและที่คุ้นเคยที่สุดก็คืออุทกภัยน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากแผ่นดินถล่มโคลนถล่ม เนี่ยเรารู้จักกันดี รู้จักดีแต่บางคนไม่รู้จักเตรียมรับมือ ก็ปล่อยให้มันท่วมปล่อยให้มันถล่ม เจ๊งซ้ำซากอยู่นั่น ไม่ได้เตรียมรับมือแต่คนที่ฉลาดเนี่ยเขาจะเตรียมรับมืออะไรที่จะทำให้เกิดความเสียหาย หรือว่าทำให้เสียหายน้อยที่สุดก็จะมีวิธีคิด แต่ก่อนพ่อแม่ของเราสร้างบ้านสูงถ้าอยู่ริมน้ำก็จะสร้างบ้านสูงและข้างล่างก็จะมีเรือ ของเราอยู่ที่นี่ก็จะสร้างบ้านสูงข้างล่างก็มีวัวมีควายก็สูงเหมือนกันหมายความว่าน้ำท่วมมา2 เมตร3 เมตรก็อยู่สบาย ไม่เสียหายเลย อยู่สบาย เดี๋ยวนี้ไม่เอาอ่ะไม่สร้างบ้านสูงและสร้างบ้านเตี้ยๆเดินเข้าสบาย และพอน้ำมายังไงน้ำก็เข้าสบายด้วย เศรษฐีตอนนี้จะไปอยู่ที่ไหน ชั้นสองก็ไม่มีก็ต้องไปอยู่บนหลังคาสบายไหมล่ะอยู่บนหลังคาเนี่ย ชั่วโมงนึงก็คงสบายจะเปลี่ยนบรรยากาศ แต่มาอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะสิ จะไปไหนอยู่บนหลังคาร้อนไหมล่ะ แล้วบนหลังคาจะมีที่ร่มไหม บนหลังคาบ้านมีที่ร่มไหม เพราะยังไม่เคยเห็นนะวันนี้วิ่งมาตั้ง 2-3 ชั่วโมงยังไม่เคยเห็นมีบนหลังคาบ้านใครมีหลังคาซ้อน ไม่มี แล้วอยู่บนนั้นเป็นวันเป็นเดือนจะเป็นคืนจะเป็นยังไงก็ไม่สบายเห็นไหมครับ เราก็ต้องเตรียมพร้อมเราต้องมีที่สูง เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเตียงนอนที่มันอยู่เตี้ยๆเราก็ต้องยกที่สูงปลั๊กไฟที่อยู่เตี้ยๆสบายดีใช่ไหมเวลาไปใช้เวลาน้ำมาแล้วสบายไหมล่ะไฟมันก็ดูดไปหมดนี่ ตายนะ แล้วก็ต้องเตรียมรับมือ ฉันใดก็ฉันนั้นเตรียมตัวตายนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน เราจะขอให้ตายดีเกิดมาทั้งทีเนี่ยตายนี่สำคัญต้องตายให้ดีตายแล้วต้องให้ได้ไปสวรรค์นี่สำคัญ คิดไหม ไม่คิดใช่ไหมกลัว <laughs> ต้องคิดไว้บ้างทั้งชีวิตมันมีเท่านี้แหละ มันมีเป็นกับมีตายคิดแต่จะเป็นอย่างเดียวแต่ไม่คิดว่าจะตายอย่างไรอันนี้ไม่รอบคอบและดำเนินชีวิตโดยประมาท นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องวอนขอแม่พระสวดภาวนา อวยพรเราวันนี้และเมื่อจะตาย นะยังไม่ต้องอาเมนก็ได้อาเมนก็ปิดฝาโลงเลย <laughs> ก็เป็นอย่างนั้น ทุกวันนี้แม่พระ กำลังทำงาน และพอรู้สึกว่าในขณะที่ประเทศ ทั้งประเทศไทย แล้วก็ประเทศรอบโลกกำลังมีภัยพิบัติ ดูเหมือนว่าแม่พระเข้ามาใกล้มาก เข้ามาใกล้กับชีวิตของพวกเราโดยตรง วันนี้พ่อขอใช้เวลานิดหนึ่ง จะไม่พูดเอง จะให้มีคนมาเล่าให้ฟังว่าแม่พระนั้นทำงานยังไง นะ อันนี้ไม่ได้บอกไม่ได้เตรียมกันก่อนเดี๋ยวเรียกกันมาสดๆตรงนี้ รายแรก ก็ขอเชิญซิสเตอร์บำเหน็จก่อน นะซิสเตอร์บำเหน็จก็ไม่รู้ตัวนะ เดี๋ยวเชิญซิสเตอร์บำเหน็จมาเล่าให้พี่น้องฟัง นะ ว่าซิสเตอร์ไปคุยกับใคร นะ พี่น้องคนที่เคยไปที่โคราชเห็นสำนักพระสังฆราชใช่ไหมครับ ตอนที่พ่อมาเนี่ยหน้าสำนักเนี่ยไม่มีรูปพระ เป็นสังฆราชได้2 ปีก็มีโอกาส <coughs> ไปแสวงบุญที่ลาวาง ก็เห็นรูปก็สวยดีก็เลยเอารูปแม่พระลาวางมาประดิษฐานอยู่ด้วย เพื่อจะบอกว่า อันนี้คือแม่พระ และเหตุผลที่เลือกลาวางก็คือว่า เป็นแม่พระที่ประจักษ์ที่อยู่ใกล้เราที่สุด